ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านก็ถึงรอบตัดปาล์มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ เจ้าลูกหมาโปเกมอนผมนี่เขาก็มา ช่วยเก็บลูกปาล์มด้วยนะครับเขาก็กินไปเรื่อยๆไปของเขานะครับ ก็ อันนี้เป็นปาล์ม3เข้า4 ปีของผมนะครับ ก็ ทลายก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ต้นนี้บ้างนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ก็ ปาล์มรุ่นนี้ผมจะเยอะนะครับ แล้วก็ ที่ข้างล่างนี่ก็ผมใส่กากน้ำปลาเอาไว้นะครับ ผมจะมา บำรุงปาล์มรุ่นนี้ผมเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า จะไม่ให้มันขาด จะไม่ให้มันขาด จะไม่ให้มันทิ้งลูกนะครับ ก็ให้ผู้ชมดูนะครับ ไปกับผมยาวๆเลยเนาะสัก 5-6 นาทีนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็รอบๆต้นนี้ผมใส่กากน้ำปลาเอาไว้นะครับ ที่เป็น ทางกล้วยวางอยู่นี่นะครับ ใบกล้วยนะครับ ผมใส่ กากน้ำปลาเอาไว้รอบโคนนะครับ ดูต้นนี้มุมนี้บ้างนะครับ เรียบร้อย ผมให้ดู ต้นนี้สัก 2-3 นาทีนะครับ ก็ แกก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ มัน ของผมนี่มุมยืนมันน้อยนะครับ มันก็จะตัดยากนะครับ เปิดหน้าออกนะครับ มาดูด้านทางนี้บ้างนะครับ ต้นนี้ประมาณ 4-5 ทลายนะครับ ก็อุปสรรคก็มีบ้างนะครับผมคือมุมยืนมันไม่มีนะครับทุกท่านตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับ เป็นบ่อกงกำกามผมนะครับ แล้วก็ แกก็จะไปยืนอยู่บนทางอย่างนี้นะครับ พอยืนบนทางแล้วมันทำให้แทงยากนะครับ หลักไม่ดีนะครับ ทุกท่านนะครับ บางทีตัด โคนขาดแล้วเขาก็ไม่ร่วงนะครับมันหนีบอยู่นะครับเพราะว่า มุมแทงมันต้องไปแทงด้านนู้นนะครับมานะครับมันไม่ได้แทงด้านนี้นะครับแต่ว่าด้านนู้นมันบังอยู่นะครับมันไม่มีที่ยืนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับที่ยืนมันไม่มีนะครับมัน คือมันแทงกลับด้านนะครับจริงต้องไปยืนตรงมุมนู้นนะครับแต่นี่มัน ไม่มีที่ยืนนะครับมันก็ต้องยืนแทงทางด้านนี้นะครับ มันเหมือนแทงยากนะครับมันเหมือนตัดยากนะครับ แต่ว่ามีลูกตัดยังดีกว่ามันไม่มีนะครับมันจะแทงยากก็ไม่เป็นไรนะครับบางครั้งมันก็มียากบ้างง่ายบ้างนะครับ ถ้ามันไม่มีลูกให้เราตัดเลยนี่จะแย่กว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีของไปขายนะครับ อย่างเงี้ยนะครับบางทีมุมแทงมันไม่ได้ยืนตรงนั้นนะครับมุมแทงมันจะยืนอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ว่ามันต้องไปยืนตรงนั้นนะครับ บางทีตัดขาดแล้วเขาหนีบอยู่เขาไม่ร่วงนะครับลูกปาล์มนี่เขาจะหนีบทางเขาจะหนีบอยู่นะครับ นี่นะครับบางครั้งขาดแล้วเขาไม่ร่วงนะครับต้องงัดออกมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเปลืองแรงเยอะนะครับมันจะใช้การ ยกเสียมแทงหลายรอบนะครับ อันนี้ รุ่น 5-6 ปีนะครับสำหรับผมจะเรียกว่าปาล์มย่อส่วนนะครับเพราะว่า ทุกต้นมันจะเป็นรูปตัว L ทั้งหมดนะครับแนวนี้นะครับก็ ทลายก็ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณสัก18โลได้นะครับสัก13 15 18โลประมาณแถวๆนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ตรงที่ผม นอนเล่นนะครับ เรียบร้อยครับ